เอาละครับผม วันนี้จะมารีวิว รอกจีน รอกจีนไม่มียี่ห้อนะ ไม่รู้เลยว่าคืออะไรมั่งนี่ รอกราคา หลักร้อยนั่นแหละ เบ็ดก็ร้อยกว่าบาท มาดูนะว่าจะเป็นยังไง อันนี้ผมปรับเป็นเบอร์สิบเอ็ด อันนี้ส่วน แกสปูนนี่ก็ไหล ปล่อยไหลเลย มาดูเดี๋ยวมาดูการตีกันว่ามันจะ โอเคหรือเปล่า ไม่ดีครับผม <laughs> เหวี่ยงมันปลาไม่ค่อยไป เออ แล้วก็เหยื่อ นี่นะ ใช้เป็นเหยื่อฟาลันตัดห่างไว้นะ น้ำหนัก เหยื่อก็พอหนักอยู่ เดี๋ยวผมจะ ปาให้ดู อุ้ย ไอช่อนขึ้น ไอช่อน ไอช่อน นี่นะ ผมตีริมตลิ่งเลยนะ ค่อยๆให้เหยื่อจมไปนะ ปลามันไม่กัดนะครับ ถามว่าใช้ดีไหม พอ มือใหม่ หัด มือใหม่ก็หัดได้นะครับ <laughs> นี่นะ มันจะมีปัญหากับมันฟูบ่อย แก้ฟูก่อน ตียากครับผม ลอกลอกจีนนะ ผมแนะนำให้ซื้อลอกดีๆไปเลยดีกว่า แต่ถ้างบน้อยก็ซื้อมาเล่นๆได้ แต่ก็จะมาเบื่อกับอาการตีละฟู่ตีละฟู่นะ มาใหม่แล้ว เฮ้ย ไอช่อนเมื่อกี้มันขึ้นอยู่นะ มันหายไปไหนแล้ว ปึ๊บ เป็นหนึ่งนะ แล้วผมลองตีให้ดูอีกทีหนึ่ง มาดูกัน นะครับ มันฟู่นะ มันก็จะตียากนิดหนึ่งนะครับผม สำหรับมือใหม่นะ แต่ถือว่าฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน พอใช้ได้ เสียดายช็อตเมื่อกี้มันขึ้นแล้วมันหายไป ลมมาปะเนี่ย นี่นะ ใช้เป็นเหยื่อฟาลั่นนะตัดตัดห่างมันออก ปลาขึ้นเยอะแต่มันไม่กัดเลยนะตรงนี้นะ ดูดิขึ้นเอาขึ้นเอาปลาช่อนก็เมื่อกี้ ปลาช่อนก็ขึ้นมาจิบเนี่ยปลาช่อนอีกแล้วนะผมเห็นปลาช่อนอีกแล้วนะ มันขึ้นมาจิบแต่มันไม่กล้ากัดแล้วมันระแวงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองตีใหญ่ ไม่ได้นะตีผิดสูตร อันนี้เป็นรอกจีนนะครับผม รอกจีนราคาหลักร้อยร้อยกว่าบาท คันก็ประมาณร้อยกว่าบาท ไม่แพง ปลามันไม่กัดก็มันเห็นนะมันมีตัวแต่มันไม่ยอมกัด มันขึ้นมาจิบเอาจิบเอาแล้วเห็นน้ำใสแล้วเห็นเป็นตัวเลย โอ้ นั่นนั่นเห็นตัวแล้วนะ โอ้ นิ้วเริ่มเอานิ้วลา เดี๋ยวใช่ปะ <laughs> มีอาการฟู่อยู่หน่อย ซื้อมาตีเล่นๆได้ครับผม มาหัดสำหรับมือใหม่นะ แต่ถ้าแนะนำก็ซื้อตัวดีๆไปเลย โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ จบแล้ว